ไปจ้ม
จะได้สั่งทุกปีเลยจ้ะ เหรอ
ซื้อต้องเขาซื้อหวยแท้
อ๋อ เพราะเราปลูกเหลือมันมีที่ไหน อันนู้นเหลือ
วางไปเลยมีตรงไหนว่างว่างวางเลย
เอาอันนี้ของอันนี้ปลูกเองแล้วอันนี้ของขายปลูกอันนี้ที่ปลูก
เจเจลงมาเจเจ
ดอกไม้ทีแรกอ่ะในถุงนี้สวยมากเลยพอมาวันนี้มันเก็บไว้เหี่ยวแบบนี้เลยอ่ะเก็บซิม
ยังเรียงไม่
เดี๋ยวสีเหลืองสีเหลืองเอาไปแบบตรง สวยเลยเนี่ย สีอะค่ะ
เอาไปก่อนเลยเหรอ
จากตรงนี้ด้วยเพราะว่าจะได้สีเดียว สีไม่เหมือนเนี่ย
ไม่ได้สอนนะ ไม่เคยสอนเลย
ไม่เชื่อ
ไม่เคยสอน พูดอะไรคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เสกคาถาก่อนด้วย
มิ้นบอกว่า มิ้นบอกหมอม้าไซกูเนี่ยต้องสอนอะไรต้นข้าวแน่เลย
เดินหน้ากันไม่ได้เลยนะคะ
เจอหน้าปุ๊บ เจ้านี้อ่ะ กินอะไรไม่เคยระวัง ทั้งที่ไม่ได้กินอยู่
นั่นแหละ ป้าขาดูนะคะ
อ่า
เอาไว้จะเป็นกำลังใจจะเป็นระหว่างต้นข้าวนะคะ
ใช่ใช่ใช่ สีเข้มพอถ้ามันสวยกว่า สวยมากแล้วปีนี้ ฝนดี โอ้ยจัดสวยๆเลยอ่ะเนาะฉาย เราเก็บไม่เป็นอ่ะ สวยจังเลยฉาย
นี่
เกือบจุดไปอีกหนึ่งลูก
เป็น
อ้าวฟ้าไปด้วย
ลง YouTube เหรอ
มองเป็นเลยเอา
น้องจะแรงแรงที่น้ำหกหมด
เอาสูงๆอีกแรง
ข้าวมีของดีด้วย
เอา
มันต้องมาฟื้นฟู
นั่นหรอกเพื่อนทำเป็นน่ะ ได้อันเปาหมดแล้วเลยลูกอันเปามีอันเนื้อ มีไหมน่ะอันเล็กน่ะ
อยากได้ลูกเล็กอ่ะ
เป่า
เปาเลยมาจุ่มก่อนปะ
เป่า
ให้มาทางนี้ลูก
อันนี้ปลูกได้มาหน่อยเดียว
ยายพี่บอก
แต่ว่าปีนี้นะ
SPF เหรอ SPF
เราไม่รู้ข้างล่างด้วย
ชื้นแต่ร้อนนะ
ใส่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว